มาดูผลิตภัณฑ์กลุ่มแรก ผลิตภัณฑ์ด้านการกำจัดของเสียออกจากร่างกาย ที่เราเรียกว่ากลุ่ม Cleanse หรือ Detoxification Nature Tea Fusion เป็นชาสมุนไพร ที่ช่วยขจัดล้างสารพิษที่ผนังลำไส้ เสริมการเคลื่อนตัวของลำไส้ ขับเยื่อเมือกสารพิษต่างๆ แค่ดื่มก่อนนอนไม่ต้องสวนทวาร ชาสมุนไพรตัวนี้เป็นธรรมชาติบำบัดได้มาจากการค้นคว้าวิจัยสมุนไพร เก้า ชนิดด้วยกัน โดยเฉพาะมัชเมลโล่ซึ่งมีคุณสมบัติในการ ชำระล้างมูกเมือกตะกอนตะกัน ที่เกาะตัวอยู่ที่ผนังลำไส้เรา ลำไส้เราขดไปขดมาอยู่ในอยู่ในท้องของเรายาวทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ฟุต ซึ่งยากมากที่จะขับเยื่อเมือกออกจากร่างกายได้ ดังนั้นการค้นคว้าวิจัยของ Nature Tea จะสามารถทำการล้างอย่างละมุนละไม ค่อยๆล้าง ซึ่งคอร์สของการล้าง ในอเมริกา เราจะใช้ สามสิบ วัน เราเรียกว่า Clear Start แต่ในเมืองไทยค่ะ เราปรับขนาดให้เหลือสักประมาณ สอง อาทิตย์ หรือประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วัน เนื่องจากว่าคนไทยทาน อาหารที่มันเป็นกากใยเยอะนะคะ แล้วนอกจากนี้มันยังมีสรรพคุณที่จะช่วยในเรื่องของการระบาย ทำให้ลำไส้บีบรัดตัวได้ดีขึ้น เคลื่อนตัวได้ดีขึ้น ช่วยสมานแผล ฝีหนองในลำไส้ ลดการอักเสบ ลดการติดเชื้อในทางเดินอาหาร ลดเซลลูไลท์ ซึ่งใช้เสริมกับโปรแกรมควบคุมน้ำหนัก การใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ต้องบอกกับทุกท่านว่า ต้องต้องแนะนำดีๆนะคะ เนื่องจากว่า มันออกแบบมาสำหรับทุกคนนะคะ ใช้กับคนธาตุเบาก็ได้ ธาตุหนักก็ได้ สำหรับคนธาตุเบาค่ะ ลูกค้าก็จะชอบถามว่า วันนี้ถ่ายดีอยู่แล้วไม่ต้องล้างได้ไหม ซึ่งอันนี้เป็นความเข้าใจผิดนะคะ ชาสมุนไพรตัวนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้เป็นยาระบาย แต่ออกแบบมาเพื่อล้างมูกเมือกตะกอนตะกัน ดังนั้นถ้าเขาถ่ายดีอยู่แล้วค่ะ เราใช้น้ำร้อนหนึ่งแก้ว ฉีกซองฟอยล์ เอาถุงชาแช่ลงไป จับเวลาสองไม่เกินสามนาที แล้วใช้ช้อนส้อม ช้อนถุงชาทิ้ง ไม่เอามาใช้ซ้ำนะคะ รอจนกว่าน้ำร้อนมันจะอุ่นหรือว่าเย็นแล้วเราดื่มได้ ซึ่งรสชาติบอกได้เลยว่าอร่อยมาก เป็นกลิ่นเปปเปอร์มินต์ แต่วันนี้สำหรับคนธาตุหนักค่ะ จับมือถามลูกค้าก่อนว่าธาตุหนักหรือธาตุเบาถือเป็นเรื่องสำคัญนะคะ สำหรับคนธาตุหนักเราจะแช่นานขึ้น ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ เพราะสมุนไพรตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าเซนนาหรือมะขามแขก จะออกมากับน้ำร้อนหลังนาทีที่ห้าไปแล้วนะคะ และเราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อมันนานขึ้น ความเข้มของชาก็จะเข้มมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง นะคะ เราใช้ติดต่อกัน สิบสี่ วัน หลังจากนั้นควรดื่มสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งจนกว่าจะหมดค่ะ แล้วเราสามารถกลับมาทำซ้ำเป็นคอร์ส สิบสี่ วันอย่างต่อเนื่องได้ในอีก หก เดือนหรือ หนึ่ง ปีถัดไปนะคะ เราอาจจะพูดได้ว่าเป็นการล้างบ้านครั้งใหญ่เป็นคราวๆไป ส่วนล้างบ้านย่อยล้างประตูหน้าต่าง ก็ใช้สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง มีข้อควรระวังสำหรับกลุ่มคนไข้ที่ต้องทานยาเพื่อควบคุมโรคหรือรักษาโรค แนะนำให้ลูกค้าของเราได้มีการทานยาให้เสร็จเรียบร้อย ซึ่งธรรมชาติของยาโดยทั่วไปแล้วจะมีการดูดซึมหมดภายใน สามสิบ นาที หลังจากนั้นค่ะ เราก็ค่อยดื่มชาเป็นตัวสุดท้ายแล้วเราก็นอน ซึ่งชาตัวนี้จะออกฤทธิ์ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง ตื่นเช้ามา เราก็ดื่มน้ำแก้วใหญ่ๆสองแก้ว มันก็จะเป็นการ move ลำไส้เรา ขับเคลื่อนลำไส้เรา แล้วกระตุ้นการถ่ายช่วยช่วยเหลือร่างกายเราด้วย แล้วจะขับถ่ายปกติ สุขภาพก็จะดีเยี่ยมค่ะ